หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มมาที่แกรี่เนวิลมองว่าอริกเทนฮากน่าจะมีการติดต่อกับดอนนี่ฟานเดเบกก่อนที่เขาจะเข้ามารับงานตำแหน่งกุนซือปีศาจแดง ดอนนี่ไม่เป็นที่โปรดปรานของทั้งโอเลกุน่าโซชาและลาฟลังนิก แต่ดูเหมือนเขาจะกลับมามีโอกาสอีกครั้งถ้าเทนฮากเข้ามาคุมทีม ถ้าคุณเป็นเทนฮากคุณจะโทรหาดอนนี่ แล้วพูดอะไรกับนักเตะซะหน่อยเนวิลเผย และเขาต้องระมัดระวังอย่างมากก่อนตกลงรับงานนี้ เพราะมีผลต่อชื่อเสียงของเขา ที่สำคัญเทนฮากต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกคนในสโมสรเพื่อต่อสู้ร่วมกันที่ยูไนเต็ดแกรี่ยังเผยต่อไปอีกว่ารู้สึกเหมือนแฟนบอลปีศาจแดงส่วนใหญ่ กับช่วงเวลายากลำบากก็ไม่รู้จะมองไปทางไหน ยังรู้สึกเสมอมาว่าวันหนึ่งทีมจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง แต่ตอนนี้ยิ่งดำดิ่งลงไปทุกที ต่อกันที่ แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์ สื่อท้องถิ่น รายงานกำหนดการคัมแบ็กของผู้เล่นที่บาดเจ็บครับ ลุคชอผ่าตัดเอาเหล็กที่เคยใส่ไว้ในปี สองพันสิบห้า ออกจากที่ขาของเขากำหนดการกลับมาคือช่วงปลายเดือนเมษายนต่อต้นเดือนพฤษภาคม ราฟาเอล วารานยังไม่มีรายงานว่าเจ็บส่วนไหน คาดการกำหนดคัมแบ็กมีโอกาสทันเกมพบนอริชสุดสัปดาห์นี้ แต่ต้องรอลาฟรังนิกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอีกทีครับ สกอตต์แม็กโทมิเนเจ็บที่เท้ากำหนดการคัมแบ็กกลับมาเบื้องต้นคือเกมนอริชสัปดาห์นี้เช่นกัน ส่วนเฟสเจ็บที่สะโพกกับเอดิสันเขานี่เจ็บที่น่อง ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะกลับมาลงสนามได้เมื่อใด สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดที่มีบาดแผลบริเวณหน้าแข้งน่าจะหายทันเกมนอริชเหมือนกัน จากการคาดการณ์ของสื่อดังกล่าว อัปเดตเรื่องเมสันกรีนวูดกันสักหน่อยครับ หลังจากที่หลายๆท่านถามกันเข้ามา ซึ่งต้องเรียนก่อนว่าเรื่องราวของกรีนวูดค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆ เมสันปะทะคารมกับแฟนบอลที่เจอเขาในสถานที่แห่งหนึ่ง ขณะที่แฟนคลับคนนั้นกำลังถ่ายวิดีโอเขาอยู่ แหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าตอนนี้กรีนวูดยังอยู่ในช่วงประกันตัว แต่กระบวนการต่างๆอยู่ในขั้นสูงแล้ว ตำรวจและอัยการกำลังหารือว่าจะมีกี่คดีที่สั่งฟ้องเขา ซึ่งระยะเวลาการประกันตัวจะหมดลงในวันที่ สามสิบ เมษายน แต่สามารถขยายออกไปได้ กรีนวูดเผชิญกับช่วงเวลายากลำบาก เขาโดนถอดออกจากแอปสโมสร เกมฟีฟ่า เกมฟุตบอลเมเนเจอร์ รวมถึงโดนยกเลิกสัญญาสปอนเซอร์จากไนกี้ด้วย สรุปเนื้อหาของเอริกเทนฮากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ กุยโดเชเฟอร์ สายข่าวระดับสูงของอาเบไลป์ซิก ยืนยันว่าข่าวที่เอริกเทนฮากเชื่อมโยงกับทีมดังจากบุนเดสลีกาไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ซึ่งรายงานสวนทางกับฝั่งเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เดวิดออนสตีนเทียนหนึ่งระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังพยายามหาข้อสรุปเกี่ยวกับดีลเอริกเทนฮากให้ได้โดยเร็ว และพวกเขายังเป็นตัวเต็งที่จะได้กุนซืออาแจ็กซ์มาคุมทีม แต่ต้องรอเทนฮาก confirm ว่าเขาจะเลือกยูไนเต็ด ถ้าเทนฮากเลือกยูไนเต็ดแล้วต่อไปคือขั้นตอนการเซ็นสัญญาและประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นหลังฟุตบอลถ้วย เค เอ็น วี บี Beker รอบชิงชนะเลิศ ที่อาแจ็กซ์จะดวลกับ พี เอส วี ไอโอเฟนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พอลเฮิร์ตที่หนึ่งจากเดอะไทม์เปิดเผยถึงทีมงานสตาฟที่เทนฮากต้องการดึงมาทำงานด้วยกันที่ยูไนเต็ด มีตัวเลือกที่พูดคุยอยู่ดังนี้ มิเชล ฟันเดอร์การ์ผู้ช่วยของเขาที่อาแจ็กซ์ สตีฟแมคคาเรนและโรบินฟานเพอร์ซี่ เทเลกราฟระบุว่าเทนฮากได้รับข้อเสนอทางการเป็นลายลักษณ์อักษรจากยูไนเต็ดแล้ว โดยตัวเขาเชื่อว่าสามารถพาสโมสรกลับไปอยู่ในเส้นทางที่ดีอีกครั้ง ด้วยฝีมือที่เขามี ความล้มเหลวในการบริหารตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือไปของยูไนเต็ดจะไม่เป็นอุปสรรคในการต่อสู้ครั้งนี้ มันยิ่งเป็นแรงจูงใจให้เขามากขึ้นสำหรับโอกาส ฟาบริซิโอ โรมาโนเทียสองเผยผ่านยูไนเต็ดสแตนว่าเอริกเทนฮากรู้ดีว่ายูไนเต็ดต้องการมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาที่เกิดขึ้นกับสโมสร การเจรจาอยู่ในขั้นสูงและยังคงดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้ ปีศาจแดงไม่กังวลเกี่ยวกับการปาดหน้าแย่งตัวเทนฮากจากทีมอื่นๆ แม้จะมีอีกสองสโมสรคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับอาเบไลป์ซิก แต่ทั้งคู่ไม่ได้เจรจาขั้นสูงกับตัวกุนซือคนเก่ง และเทนฮากยังมุ่งความสนใจไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิม ด้านวาเลนไทน์ดริเซนนักข่าวท้องถิ่นของเนเธอร์แลนด์จากเทเลกราฟยืนยันว่าเอริกเทนฮากต้องการทำงานร่วมกับลาฟลังนิก และหวังว่าบทบาทของลังนิกจะเหมือนมาร์คโอเวอร์มาในช่วงก่อนหน้านี้ที่อาแจ็กครับ เทนฮากต้องการจะประสบความสำเร็จ และไม่อยากให้สโมสรเดินผิดพลาดอีก ซึ่งในเนื้อหาระบุว่าต้องมีใครสักคน ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเขากับนักเตะและทีมโค้ช ถ้ารอยต่อตรงนี้มีประสิทธิภาพ เขาจะทำงานที่ยูไนเต็ดได้แบบไร้ปัญหา และอาแจ็กก็เหมือนจะเตรียมแผนงานเดินหน้าสลับการเสียเทนฮากให้ปีศาจแดงแล้ว บวกกับตัวกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีให้ความเคารพลาฟลังนิกเช่นเดียวกับราฟเอง ที่อยากจะช่วยผนึกกำลังกับเทนฮากปลุกแมนยูไนเต็ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าบอร์ดบริหารปล่อยให้เทนฮากหลุดมือไปอีก ก็ต้องโทษตัวสโมสรเองแล้วล่ะครับ แต่ถ้าทำได้สำเร็จแมนยูไนเต็ดจะมีโค้ชฝีมือดีเข้ามาทำทีม เคียงข้างกับบุคลากรที่รู้เรื่องฟุตบอลมากขึ้น และทำให้แฟนๆได้มีความหวังอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ